สวัสดีครับพี่น้อง อืม มื้อนี้เลิกงานมาก็จัดกับข้าวกับน้ำเนาะครับ มื้อนี้ได้ปลาดุกครับ ปลาดุกกับปลากดครับ ว่าสิแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ ก็ตำเครื่องไว้แล้วครับ พริก ข่า ตะไคร้ ครับ เครื่องแกงนะครับเนาะ ใส่น้ำหน่อยๆเข้าไปก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็น้ำปลาร้าลงไป ยังบ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราสิคั่วเครื่องก่อน นะครับ เติมผงปรุงรสเราครับ เมนูบ้านบ้านเราเนาะครับเนาะ อืม ผงนัวลงไปครับ หลายหลายคนอาจสิเฮ็ดเป็นแล้วล่ะครับ อืม เผื่อลางพี่น้องลางคนก็ทางภาคกลางหยังอาจสิ เผื่ออยากเฮ็ดกินนะครับ นี่หน่อไม้ส้มที่เรา หน่อไม้ดองนะครับ แช่น้ำไว้ เอาลงก่อนเลยครับ อืม ลงไปคั่วไปแกงใส่กับเครื่องแกงเราเนาะครับเนาะ ถ้าเราใส่ปลาก่อน ปลามันสิเปื่อยก่อนนะครับ เราต้องไม้ส้มลงก่อนครับ หน่อไม้ดองเนี่ย คั่ว รวนๆไปจนหน่อไม้ดองมันเริ่ม เติมน้ำล้างครกลงไปเลยครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปจักหน่อยครับ ปิดฝาไว้ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เตรียมปลาที่เราหั่นล้างไว้เนาะครับ ปลากดกับปลาดุกครับ ได้มาสองอย่างเลย เอาลงไป เรายังบ่ต้องคนนะครับเด้อ มันสิคาว กดกดไว้ พอน้ำเดือดเราก็คนได้ครับบัดนี้ เครื่องปรุงเราปรุงไปแต่ต้นแล้วเนาะครับ มันสิได้เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะครับ รอเนื้อปลาสุก สุกแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ผักอีตู่หรือใบแมงลักเนาะครับ อืม ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เฮ็ดง่ายง่ายครับเมนู พี่น้องหลายคนเฮ็ดเป็นแล้วล่ะ สูตรมันบ่ตายตัวเด้อครับพี่น้อง สูตรพวกนี้ มักแบบใดก็ปรุงแบบนั้นเนาะครับเนาะ อยู่ตามใจชอบ เรียบร้อยครับพี่น้อง ชิมเบิ่งจักหน่อยครับ อืม โอเคได้ที่แล้วครับผมว่า ลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องครับ